ไหนน้องไอตันดูสิ น้องไอตันเอาโอกก่อนสิเอามือมาเอามือมา ดึง นี่เอามือมา ดึงแบบนี้เอาขยับตัวเองขยับตัวเองมาอีกนิดนึง ดึงดึง <laughs> บ่อยอะไรล่ะเขายังไม่ได้ล้างไว้เลยตัวเองนั่นแหละ ว้าย ตูดตูด เอาเซ็กซี่ โอเคเซ็กซี่
พี่ ก็กลับบ้าน
น้องนะป๊อปไม่ได้ลงไปด้วยนะ นะป๊อปไม่ลงไปนะ